สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่น่าสนใจกับเรานะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม วันสุดท้ายของเดือนพอดีเลย เป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะได้แบบหยุดแล้วก็มองย้อนกลับไปทบทวนชีวิตกันหน่อย ซึ่งในข้อเขียนที่เราจะคุยกันวันนี้ เขาใช้คำน่ารักดีครับว่า มาสรุปยอดแต้มบุญกัน เราจะมาแกะรอยบทความชิ้นหนึ่งที่นำเสนอธรรมะได้ร่วมสมัยมาก เหมือนเป็นคู่มืออัปเกรดชีวิตเลย โดยมีสติเป็นพระเอกของเรื่อง
ใช่เลยค่ะ ที่น่าสนใจมากคือวิธีการสื่อสารของเขา คือหยิบเอาแก่นธรรมะมาอธิบายด้วยคำที่คนยุคนี้ฟังแล้วเก็ตทันที ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยทบต้นทางธรรม
อือหือ
หรือการจัดแผนผัง priority ให้ชีวิต หรือแม้แต่การเปรียบการฝึกใจเหมือนการเก็บเลเวลในเกม ซึ่งวันนี้ภารกิจของเราก็คือการถอดรหัสโอวาทะ สาม ข้อนี้แหละค่ะ ทั้งเรื่องความสม่ำเสมอ การจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็พลังของการให้ ว่าเราจะเอามาใช้จริงในชีวิตที่วุ่นๆของเราได้ยังไงบ้าง
ฟังดูน่าสนุกมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักการพื้นฐาน สาม ข้อ เพื่ออัปเกรดชีวิตกันเลยดีกว่า ข้อแรกที่ผู้เขียนพูดถึงคือ สูตรลับ ดอกเบี้ยทบต้นทางธรรม หรือ compound interest ซึ่งอ้างอิงคำสอนของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ว่าการปฏิบัติธรรมเรื่อยๆ ไปไม่หยุดยั้ง ผลย่อมเกิดขึ้นทุกครั้งไป ประเด็นนี้ผมว่าหลายคนเคยได้ยินนะ แต่พอมาเจอการตีความแบบนี้แล้วมันน่าสนใจขึ้นเยอะเลย
หัวใจของมันไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองต่อวันที่ล้มเหลวค่ะ คนส่วนใหญ่พอตั้งใจจะนั่งสมาธิทุกวัน แล้วมีวันหนึ่งที่ทำไม่ได้ ก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างพัง ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ใช่เลย รู้สึกเฟลไปเลย
แต่แนวคิดนี้บอกว่าไม่จริง แต้มบุญที่เราสะสมมามันไม่ได้หายไปไหน คุณแค่ไม่ได้ฝากเงินเข้าบัญชีในวันนั้นเท่านั้นเอง ยอดสะสมเดิมยังอยู่ครบเลยค่ะ
อือหือ อันนี้คมมากครับ
นี่คือสิ่งที่ปลดล็อกคนส่วนใหญ่จากการล้มเลิกกลางคันได้เลยค่ะ
มันเหมือนกับการหยอดกระปุกวันละบาท หรือปั่นจักรยานช้าๆ แต่ไม่หยุด มันอาจจะดูไม่เห็นผลในวันแรก ๆ แต่พอเวลาผ่านไป พลังของมันจะทบต้นไปเรื่อยๆ
คือต้องทำเยอะ
แต่ห้ามหยุด
ใช่ ห้ามหยุดเด็ดขาด
ถูกต้องค่ะ นี่คือหลักการของการสร้างนิสัยหรือ habit formation ที่เรารู้จักกันดีเลย การกระทำเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง จะสร้างพลังมหาศาลในระยะยาว ในบทความเขาเตือนสติได้ดีมากว่า อย่าไปเร่งเอาผลสอบปอเอก ในวันแรกที่เริ่มเรียนมปลาย แต่ให้เชื่อมั่นในกระบวนการ แล้วใส่ใจกับการทำอย่างไม่ขาดสายดีกว่า
พอเราเห็นภาพแล้วว่าการสะสมแต้มบุญแบบทบต้น มันสำคัญที่ความสม่ำเสมอ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะเอาเวลาไปสะสมแต้มด้านไหนก่อนดีล่ะ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่ สอง พอดีเลยครับ เรื่องของแผนผัง priority ว่าอะไรควรซ่อมก่อน ตรงนี้เขาตั้งคำถามจากหลวงตาสามเรือนปุญญสโก ที่ว่า ใจนี้เป็นเรื่องของเรา ส่วนกายเป็นเรื่องของโลก พวกเธอจะรักษาและดูแลสิ่งใดก่อน เป็นคำถามที่จี้ใจดำคนยุคนี้มากๆเลยนะคะ เราใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันดูแลกาย ซึ่งเป็นเรื่องของโลก ทั้งเข้าฟิตเนสทำ ไอ เอฟ คุมอาหาร ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ผู้เขียนบทความนี้ก็ชวนให้เราหยุดถามตัวเองว่า แล้วเราให้เวลาดูแลใจซึ่งเป็นเรื่องของเราจริง ๆ วันละกี่นาที
คำเปรียบเทียบเรื่องรถเช่ากับคนขับนี่มันคมมากนะครับ เขาบอกว่ากายก็เหมือนรถเช่าที่วันหนึ่งเราก็ต้องส่งคืนเจ้าของไป
อือหือ
แต่ใจของเรานี่สิคือคนขับ แต่ที่น่าคิดต่อก็คือ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาแต่งรถ ล้างรถ อัปเกรดเครื่องเสียง แต่ไม่เคยส่งคนขับไปเรียนขับรถเพิ่มเติมเลย ทั้งๆที่ทักษะของคนขับสำคัญกว่าสมรรถนะของรถด้วยซ้ำ
การเปรียบเทียบนั้นสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากค่ะ มันคือการเรียกร้องให้เรากลับมาจัดลำดับความสำคัญให้ถูกที่ ระหว่างสิ่งที่เป็นของเราจริง ๆ กับสิ่งที่เราแค่ยืมมาใช้ชั่วคราว เนื้อหานี้กระตุ้นให้เราหันมาอัปเกรดระบบปฏิบัติการใจด้วยสติปัฏฐาน สี่ ก่อนที่รถเช่าคันนี้จะหมดสัญญาลง เพราะนี่คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุด
มีอีกหลักการหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันสวนกระแสสังคมมากๆครับ คือเรื่องพลังของการให้ ปกติเราคิดว่าการให้คือการเสียสละ แต่ในเนื้อหานี้กลับบอกว่ามันคือหนทางไปสู่ self respect หรือการเคารพตัวเอง โดยอ้างอิงคำสอนของพระอาจารย์ชยสาโร มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือการตีความในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ คือมองว่าการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่แค่การทำตัวเป็นคนดี เพื่อให้คนอื่นชื่นชม แต่มันคือกระบวนการบำบัดใจตัวเองไปพร้อม ๆ กันเลย
หมายความว่ายังไงครับบำบัดใจตัวเอง
เวลาที่เรายื่นมือไปช่วยใครสักคนอย่างจริงใจ ในวินาทีนั้น ความคิดที่หมกมุ่นอยู่กับตัวกูของกู มันจะหายไปชั่วขณะ จิตมันจะวางอัตตาลงโดยอัตโนมัติ และเมื่อวางลง ความเบาก็จะเกิดขึ้นทันที ผลพลอยได้ที่ตามมาคือความรู้สึกดีๆ กับตัวเอง ความเคารพตัวเองจากข้างใน มันเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมากดไลค์หรือคอมเมนต์ชมเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการสร้างความสุขและความภาคภูมิใจจากภายในจริงๆ ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกเลย
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากที่วนเวียนอยู่แต่กับปัญหาของตัวเอง พอเราหันไปมองเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วลงมือทำอะไรสักอย่าง ความทุกข์ของเราจะดูเล็กลงไปเลย จิตใจมันกว้างขวางขึ้น เหมือนที่ในบทความสรุปว่ายิ่งให้ยิ่งรวย แต่เป็นการโรยความสุขและโรยบุญ ซึ่งเป็นเกราะป้องกันชั้นดีไม่ให้กิเลสเล็ก ๆ น้อยๆเข้ามาครอบงำใจเราได้ง่ายนะง่าย
โอเคครับ พอเราได้หลักการพื้นฐานที่แข็งแรง สาม ข้อนี้แล้ว คราวนี้มาดูในภาคปฏิบัติกันบ้าง ในสถานการณ์จริงที่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายโดยเฉพาะเวลาที่ร่างกายเราเหนื่อยล้าหรือเจ็บป่วย เราจะใช้สติเป็นหน่วยกู้ชีพดูแลใจเราได้ยังไง ในบทความเรียกสิ่งนี้ว่าการสร้าง The Safe Zone หรือพื้นที่ปลอดภัยในใจ
เป็นการต่อยอดที่สำคัญมากค่ะ จากแนวคิดที่ว่ากายเป็นเรื่องของโลกใจเป็นเรื่องของเรา พอกายซึ่งเป็นเหมือนบ้านเช่า มันเริ่มทรุดโทรมมีปัญหา เราในฐานะผู้อาศัยจะทำยังไงไม่ให้จิตตกตามไปด้วย ซึ่งผู้เขียนได้เสนออาวุธไว้ สาม ชิ้นสำหรับรับมือสถานการณ์แบบนี้
มาที่อาวุธชิ้นแรกเลยครับ แยกชั้นบรรยากาศหรือ the partition เทคนิคนี้ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะครับ แต่ในความเป็นจริง เวลาที่เราปวดหัวแทบระเบิด การจะมานั่งบอกตัวเองว่า ใจต้องไม่ป่วยด้วย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ ที่จะทำให้เราเริ่มทำสิ่งนี้ได้จริง ๆ ในนาทีวิกฤตนั้น
คำถามดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ติดกันจริง ๆ เคล็ดลับคือ อย่าเพิ่งตั้งเป้าว่าจะต้องแยกมันออกจากกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่เริ่มจากการสังเกตก่อน ในเชิงหลักการนี่คือการฝึกแยกรูปกับนามออกจากกัน ให้คิดง่าย ๆ แบบนี้ค่ะว่า รูปหรือกายเราเนี่ยเหมือนฮาร์ดแวร์ที่กำลังร้อนหรือรวน ส่วนนามหรือใจเราคือซอฟต์แวร์ที่กำลังเฝ้าดูรายงานสถานะของเครื่อง มันเห็นว่าเครื่องร้อน แต่ตัวโปรแกรมไม่จำเป็นต้องร้อนตามได้ด้วย แค่เราเริ่มเห็นว่าความปวดกับผู้ที่รู้ว่าปวดเป็นคนละส่วนกัน แค่นั้นก็ถือว่าเราเริ่มลากเส้นแบ่งเขตได้แล้วค่ะ
อ๋อ แค่เห็นว่ามันเป็นคนละส่วนกันก็พอแล้ว ไม่ต้องไปพยายามบังคับให้ใจไม่รู้สึกอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้สู้กับความเจ็บปวด เราแค่เป็นคนเยี่ยมไข้ ที่นั่งดูอาการอยู่ข้างๆ อย่างเข้าใจ ความปวดอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ตัวผู้ที่รับรู้สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทุกข์ทรมานไปกับมัน แค่เริ่มต้นแบบนี้ก็เป็นการสร้าง safe zone แล้ว
เข้าใจเลยครับ มาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่ สอง เปลี่ยนวิกฤตเป็นแบบฝึกหัด หรือ The Lab Test อันนี้ผมว่าน่าจะโดนใจคนทำงานหนักกันเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพวันที่งานรุมเร้าจนหัวหมุน ร่างกายก็เหนื่อยใจก็ล้า แทนที่จะจมอยู่กับความคิดว่าทำไมวันนี้มันแย่อย่างนี้ ให้เราพลิกมุมมองทันที แล้วใช้สติเป็นเหมือนกล้องจุลทรรศน์ ส่องเข้าไปดูเลยว่า เออ ไอความเหนื่อยนี้มันให้ความรู้สึกยังไงในร่างกายนะ แล้วมันส่งผลต่อใจเรายังไงบ้าง อ๋อ ใจมันเริ่มขุ่นแล้วหงุดหงิดแล้วแฮะ
คือเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประสบภัย มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังศึกษาปรากฏการณ์ตรงหน้าแทน
เยี่ยมเลยค่ะ ใช้คำได้ตรงมาก นี่คือการเจริญวิปัสสนาในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นครู ซึ่งเป็นแนวทางของท่านพุทธทาสภิกขุ เพื่อให้เราได้เรียนรู้สภาวะที่ไม่เที่ยง หรืออนิจจังของอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทำให้เราได้ปัญญาจากการทำงานหนักนั่นเอง ไม่ใช่ได้แค่ความเหนื่อย
และอาวุธชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ สาม คลอเคลียร์ความเงียบ หรือ The Healing Silence อันนี้ใช้ตอนไหนครับ
เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ที่ร่างกายเราไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ มันต้องการการพักผ่อนอย่างที่สุด ในบทความแนะนำเทคนิคจากหมู่บ้านพลัม คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยน หายใจเข้าก็รู้ว่าใจเอ้ยพักนะ หายใจออกก็บอกว่าขอบคุณนะที่ทำงานมาอย่างหนัก เป็นการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ หยุดการเดินทางของความคิดที่ฟุ้งซ่านไปอดีตหรืออนาคต
เหมือนเป็นการกดปุ่ม pause ให้กับสมองเลย
พลังของความเงียบในที่นี้คือการหยุดกระแสความคิดปรุงแต่ง ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์ค่ะ ใจที่สงบจึงเป็นเหมือนยาที่ดีที่สุด ผู้เขียนเปรียบเทียบ mindset ที่ต่างกันไว้น่าสนใจมาก ระหว่างคนทั่วไปกับนักฝึกสติ คนทั่วไป พอเจอปัญหานี้ สมการจะเป็นกายป่วยเท่ากับใจป่วย เท่ากับ game over คือพังทั้งระบบ
อือหือ
แต่สำหรับนักฝึกสติ สมการจะเปลี่ยนเป็น กายป่วยเท่ากับใจรู้เท่ากับ level up คือได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นไปอีกขั้น
พอเราเริ่มดูแลใจในสถานการณ์ยากลำบากได้แล้ว บทความก็ชวนเราอัปเกรดไปสู่เลเวลที่สูงขึ้นไปอีก ระดับด็อกเตอร์ทางธรรมเลยทีเดียว กับภารกิจที่ชื่อว่า Pain to Void เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นความว่าง ฟังดูท้าทายมากครับ
ท้าทายแต่ก็เป็นไปได้ค่ะ ปกติเวลาเราเจ็บปวด ไม่ว่ากายหรือใจ เรามักจะเอาใจเข้าไปแช่อยู่ในความเจ็บปวดนั้น แต่ในภารกิจนี้เราจะใช้เครื่องมือสองอย่างทำงานร่วมกัน คือสติที่คมชัด และปัญญาที่ลึกซึ้ง เข้าไปผ่าตัดความทุกข์นั้นโดยตรงเลย
เริ่มที่ขั้นตอนแรก ถอยออกมาดู หรือ backing off หลักการคืออย่าไปเป็นคนปวด แต่ให้เปลี่ยนมาเป็นคนดูความปวดแทน แต่คำถามคือเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงครับ ในเมื่อเรานี่แหละคือคนที่กำลังปวดอยู่
นั่นคือจุดที่ต้องใช้ปัญญาเข้ามาช่วยค่ะ ผู้เขียนเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราดูหนังสยองขวัญ ถ้าเราอินกับหนังมากไป เราก็จะกรีดร้องตกใจกลัว แต่ถ้าเราถอยออกมามองแล้วเห็นว่า อ๋อ มันก็เป็นแค่เทคนิคการถ่ายทำแสงสีเสียง เราก็จะนั่งดูต่อไปได้แบบไม่ทุกข์ ในทำนองเดียวกันค่ะ เราต้องใช้ปัญญาเตือนตัวเองว่า ความปวดนี้เป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเรา ในบทความถึงกับให้รหัสลับมาใช้บอกตัวเองเลยว่า ความปวดมีอยู่แต่ไม่มีคนปวด
ความปวดมีอยู่แต่ไม่มีคนปวด เป็นประโยคที่ต้องใช้เวลาคิดตามเลยนะครับ มันเหมือนการสร้างระยะห่างทางจิตใจขึ้นมา
ใช่ค่ะ พอเราถอยออกมาได้นิดนึงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ แยกชิ้นส่วน หรือ the dissection ตรงเนี้ยเราจะเริ่มใช้ปัญญาเข้าไปสแกนลึกลงไปในความปวดนั้น แล้วถามตัวเองว่า ไอ้ที่เรียกว่าปวดปวดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือความรู้สึกอะไรกันแน่ มันคือความร้อน ความตึง หรือความรู้สึกบีบคั้น ลองแยกมันออกมาเป็นส่วนๆ
แล้วการทำแบบนั้นมันช่วยอะไรครับ
มันจะนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญมากค่ะ ตัวดิฉันเองเคยลองใช้เทคนิคนี้ตอนปวดฟัน ตอนแรกมันก็คือปวดก้อนใหญ่ ๆ ที่น่ารำคาญ แต่พอลองสังเกตจริง ๆ เออ มันมีความรู้สึกตุบๆเป็นจังหวะ มีความร้อนแผ่ออกมา พอเราแยกมันเป็นองค์ประกอบย่อยๆ แบบนี้ อำนาจของคำว่าปวดที่มันครอบงำเราอยู่มันลดลงไปเยอะเลยค่ะ เพราะเราจะพบว่าความปวดมันไม่ได้เป็นก้อนนิ่งๆ ที่คงที่เลย แต่มันมีการสั่นสะเทือนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็แรงขึ้น เดี๋ยวก็เบาลง
อ๋อ พอเราเห็นว่ามันไม่นิ่ง มันก็แปลว่ามันไม่เที่ยง หรือเป็นอนิจจัง และพอเราเห็นว่ามันไม่เที่ยง เราก็จะเข้าใจลึกลงไปอีกว่ามันไม่มีตัวตนที่แท้จริง หรือเป็นอนัตตาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือการใช้ปัญญาทะลุทะลวงเข้าไป เห็นความจริงของสภาวะนั้นๆ ว่ามันเป็นเพียงกลุ่มก้อนของความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ได้มีแก่นสารตัวตนที่แท้จริงให้เราไปยึดถือได้เลย
และนั่นก็นำมาสู่ขั้นตอนสุดท้าย ทะลวงสู่ความว่าง หรือ dissolving into emptiness
ใช่ค่ะ เมื่อเราเห็นแล้วว่าความปวดมันเป็นแค่การเกิดดับรัวๆ เหมือนพิกเซลบนหน้าจอทีวี สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือหยุดให้ความหมายกับมัน ถอดป้ายชื่อที่เราเคยแปะไว้กับมันออกไป จากที่เคยเรียกว่าความปวดที่แสนทรมานของฉัน ให้มันเหลือเป็นแค่อาการสั่นสะเทือนของธาตุในร่างกาย ซึ่งเป็นคำที่กลางๆ และไม่เร้าอารมณ์
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงครับ
ในบทความบอกว่า เมื่อใจเราไม่เข้าไปกอดรัด ยึดมั่นถือมั่นในความปวดนั้นแล้ว ความปวดก็จะกลายเป็นความว่างเปล่าไปในทันที เปรียบเหมือนควันไฟที่ดูเหมือนจะมีรูปทรง แต่พอเราเอามือเข้าไปคว้าก็จะเจอแต่ความว่าง ร่างกายอาจจะยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่ใจของเราจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า นิพพานชั่วคราว คือมันจะเย็น ว่าง และเป็นอิสระจากการถูกครอบงำ นี่คือการได้สัมผัสสภาวะโลกุตระ หรือการอยู่เหนือกระแสโลกได้อย่างแท้จริง แม้จะเป็นเพียงชั่วขณะก็ตาม
ทั้งหมดนี้เป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ จากการสร้างนิสัยทางใจเล็ก ๆ น้อย ๆ การจัดลำดับความสำคัญให้ถูกที่ ไปจนถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความลำบากทางกาย และขั้นสูงสุด คือการใช้ปัญญาเข้าไปสลายความเจ็บปวดให้กลายเป็นความว่าง มันตอกย้ำข้อคิดหลักที่ว่า ความเจ็บปวดคือโจทย์ แต่ความนิ่งว่างคือคำตอบได้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี้ยไม่ได้จบแค่ทฤษฎี แต่มีการบ้านให้เราไปลองทำด้วย คือก่อนนอนคืนนี้ ให้ลองนอนนิ่ง ๆ แล้วสแกนความรู้สึกในร่างกายตัวเอง ลองหาจุดที่รู้สึกไม่สบายตัว แล้วลองใช้เทคนิคแยกชั้นมันดู แค่ลองสังเกตไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนอะไรมัน แค่เฝ้าดู ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนนำไปทดลองได้เลย
เป็นการบ้านที่ท้าทายแต่ก็น่าลองมากครับ
และดิฉันอยากจะชวนคิดต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งว่า หากเราสามารถใช้เทคนิคแยกชิ้นส่วนและทะลวงสู่ความว่างนี้กับความเจ็บปวดทางกายได้ แล้วถ้าเป็นความเจ็บปวดทางใจล่ะคะ เช่น ความผิดหวัง ความโกรธหรือความเสียใจ หน้าตาของการเข้าไปผ่าตัดอารมณ์เหล่านี้จะเป็นอย่างไร มันจะยังคงเป็นแค่อาการสั่นสะเทือนของธรรมชาติได้หรือไม่ นี่อาจเป็นห้องทดลองที่แท้จริงที่ทุกคนสามารถนำหลักการนี้ไปสำรวจในชีวิตของตัวเองต่อไปได้ค่ะ